ปิณโฑลภารทวาชสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ ผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ทรงไตรจีวรเป็นวัตร มีความปรารถนาน้อย สันโดษ ชอบสงัด ไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ ปรารภความเพียร มีวาทะกำจัดกิเลส มันประกอบในอธิจิต นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง อยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเห็นท่าน พระปิณโฑลภารทวาชะ ผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ทรงไตรจีวรเป็นวัตร มีความปรารถนาน้อย สันโดษ ชอบสงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ ปรารภความเพียร มีวาทะกำจัดกิเลส มันประกอบในอธิจิต อยู่ในที่ไม่ไกล ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า การไม่ว่าร้ายกันหนึ่ง การไม่เบียดเบียนกันหนึ่ง การสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นอนที่นั่งอันสงัดหนึ่ง การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย